โยสวัสดีครับ ก็อยู่กับผมนะครับ KRITSOYA ไม่ได้มาเจอกันนานนะครับ ก็คือช่วงนี้ผมไม่ได้ตามหนังสือขนาดนั้นแล้วนะครับ เนื่องจากทุกอย่างมันราคาขึ้นนะครับ ผมก็ปลงๆรอแบบว่าเรียนจบจะจบแล้ว แล้วเดี๋ยวทำงานค่อยกลับมาไปงานหนังสือก็เลยอ่ะตัดสินใจ lazada 10.10 นะครับ คืองานหนังสือมันเริ่ม 12 ใช่ไหม 10.10 มีโค้ดอยู่ ผมได้ลดไปประมาณ มันตกประมาณเล่มละ 15 บาท ก็ในงานเขาลด 10% ใช่ปะมันก็พอๆกัน แต่ว่าสิ่งที่ขาดคือของแถม ฉะนั้นผมก็โอเค เราขี้เกียจไปแย่งเนาะ เราแบบฝึกงานอะไรเงี้ย มันก็ไม่มีเวลาจะไปที่เป็นวันธรรมดา คือผมไม่ชอบไปวันหยุดเนี่ย อย่างวันนี้คือวันเสาร์ใช่ไหม วันที่ผมถ่ายเนี่ย ตอนนี้วันเสาร์ของมาถึง แต่ว่าไอ้วันอื่นน่ะ ถ้าจะไปได้ก็ไปวันศุกร์วันหยุดใช่ไหม ก็ คนน่าจะเยอะอะไรเงี้ย ไม่ได้อยากจะไป ขี้เกียจไปแบบถ้ามีคิวก็ขี้เกียจต่อคิวอะไรเงี้ย อ่ะ โอเค ในเมื่อเราขี้เกียจเรารู้ว่าเราไม่ได้ซื้ออะไรแบบขนาดนั้นแล้วนะครับ ซื้ออยู่ค่ายเดียวก็คือรักนะครับตอนนี้ ฉะนั้นก็สั่งมาเลยแล้วกัน โอ้แพ็คมาดีนะเนี่ย เดี๋ยวนี้ดูดิ แพ็ค อ๋อ นี่ไม่ใช่ ว้าว โอเค เดี๋ยวเรามาแกะ เดี๋ยวนี้เขาห่อมาแน่นมากนะ ดูเนี่ย อันนี้คือห่อมา1ชั้นใช่ไหม ก็จะเจอหนังสือ เจอหนังสือแล้วก็ยังมีห่ออีก เนี่ย ห่อมาดีเหลือเกินนะครับ คือเรื่องหนังสือขาดเนี่ย มันคงหมดยุคไปแล้วแหละ เพราะมันกลายเป็นหนังสือแพงไปแล้วนะครับ ช่วงหนังสือขาดนี่ผมก็จะมีร้านประจำใช่ไหม ผมก็จะฝากหน่อยครับ ฝากหน่อยครับ ตอนทุกเล่มที่แบบผมจะเก็บออกใช่ไหม ผมก็ต้องพี่ครับฝากหน่อยครับ อะไรเงี้ย ก็เอาไปฝากครับ แต่สมัยนี้คือผมไม่จำเป็นละนะครับ คือปลงๆสบายๆนะครับ มีก็มี คือตอนนี้ยังขาดเล่มนึงที่อยากได้ ลืมแว่นเล่ม7ที่มันแถมโปสการ์ด แต่ว่าคือผมก็เห็นนะว่าอีกวันหนึ่งอ่ะมันเติมแล้ว แต่ว่าโอเค เดี๋ยวเราค่อยไปซื้อพร้อมล็อตหน้าก็ได้อะไรเงี้ย เราไม่ได้จะอ่านอยู่แล้วตอนนี้นะครับ ใช่ไหม น่าจะเล่ม7 อันนี้คือเล่ม6 ทำไมผมรู้สึกเหมือนผมขาดเล่ม6วะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ มาดูอันนี้ก่อน แพ็คแรกนะครับ อันนี้ก็คือเทนงูวาราชินะครับ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเกี่ยวกับอะไร แต่ดูเล่มดิ โอ้ 95 บาทอยู่นะครับ เรื่องนี้หนาแบบเห็นได้ชัดอะ ถือแล้วแบบผมรู้สึกได้เลยนะครับ ว่ามันหนาสำหรับเรื่องนี้ ช่วงนี้เดี๋ยวผมจะซื้อเก็บมาก่อน แล้วเดี๋ยวบางเรื่องเนี่ยผมเริ่มปล่อยทยอยปล่อยแล้ว ไม่อ่านแล้วนะครับ หลายๆเรื่องก็ยังไม่ได้แกะเลย ก็จะขายทิ้งนะครับ แบบบางเรื่อง10เล่มแล้วไม่ได้มีอารมณ์อยากจะอ่านก็อาจจะปล่อยนะครับ แล้วเก็บเฉพาะเรื่องที่ชอบ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ชอบนะครับ ชอบเยอะกว่าไม่ชอบอ่ะ อันนี้ชุบชีวิตคนตายจอมมารในอดีต โอเค คือเรื่องนี้ผมรู้สึกว่าภาพในการ์ตูนมันไม่ใช่ภาพในการ์ตูน มังงะ ภาพมันไม่สวยเท่าไหร่นะครับ มันมีนิยายด้วยนี่ อันนี้ก็แฟนเช่านะครับ 30 ผมรู้สึกว่าผมสั่งมาหลายเล่มนะ แฟนเช่าอ่ะ เพราะว่าผมขาดเยอะ คือเราเก็บมาแล้วอ่ะ คือผมไม่ได้อ่านแล้วแหละ ในเรื่องมันยืดใช่ไหม ก็เดี๋ยวรอมันจบแล้วเรามาไล่ๆอ่านทีเดียวค่อยมารีวิวนะครับ อ่ะ โนอาแห่งทะเลเลือดนะครับ ผมจำได้ว่าผมแกะเล่มหนึ่งอ่านแล้วนะ แต่จำในเรื่องไม่ได้เลย แปลว่าไม่ได้ตาตรึงนะครับ อันนี้เล่ม8นะครับ สาวลืมแว่นแสนละมุนวุ่นรัก ก็เล่ม8กับเล่ม7นะครับ เอ้ยเล่ม8กับเล่ม6 แปลว่าผมอะไม่มีเล่ม7นะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปตามหากัน นี่ก็จะมีนี่อันนี้ผมไม่แกะนะมันเห็นอยู่มีเล่มเดียวนะครับเดี๋ยวค่อยแกะแฟนร้อยนะครับแฟนสาว100คนเล่ม8แล้วนะผมไม่รู้ว่าผมมีเล่ม7หรือเปล่าจำไม่ได้เพลงรักมนุษย์ค้างคาวนะครับคือที่ทุกคนเห็นหลายๆเล่มนี่คือเล่มดองเท่านั้นเลยครับเพราะว่างานหนังสือไม่ได้ออกเยอะสำหรับมังงะจำนวนเล่มของมังงะที่ออกมาค่อนข้างน้อยนะครับเท่าที่ผมดูคือส่วนใหญ่ก็จะเป็นลิขสิทธิ์ใหม่ๆอะไรเงี้ยซึ่งผมเลิกตามเรื่องใหม่ไปพักนึงแล้วครับยกเว้นเอ้ยถ้าปกมันน่าสนใจในเรื่องแบบที่ผมชอบผมอาจจะยังซื้ออยู่ส่วนใหญ่ลิขสิทธิ์ใหม่นี่เทไปก่อนคือถ้าเล่มเยอะเนี่ยเดี๋ยวเราไปเก็บทีหลังก็ได้มันไม่ได้เป็นแบบแรพิมพ์อีกแล้วนะครับหลังจากที่มันเพิ่มราคาผมก็รู้สึกว่าหาตอนไหนก็ได้นะครับถ้าอยากได้ไปหาในกลุ่มหาอะไรได้หมดอะนะครับสำหรับ luckpim นี้ก็1ห้องแห่งความสุขนะครับผมอ่านแล้วนะเล่ม1อะลืมเหมือนกันโอเคจำได้ว่ายังว่าสนุกก็เลยแบบว่าซื้อต่อนะครับอ่ะวัดป่วนชวนมารักนะครับหลังจากมีอนิเมะนะครับก็ luckpim เราจะออกมาอีกสัก 2-3 เล่มหลังจากมีเมะนะถ้ามันออกทันอยู่แล้วถ้ามันออกไม่ทันมันก็จะรีบออกนะครับให้มันทันเมะแล้วมันก็จะแพรเหมือนเดิมนะครับมันจะมีแค่บางเรื่องแค่นั้นแหละครับที่มันออกเร็วสำหรับ luckpim อันนี้ครับตรงนี้ให้ฉันจัดการเองแต่พอผ่านไป10ปีก็กลายเป็นตำนานไปซะแล้วอันนี้ก็ถือว่าออกไวอยู่นะรู้สึกว่ามีเล่ม5ในนี้ด้วยนะครับโอเคหมดไป1กอง กี่เล่มไม่รู้เยอะจัง ต้องชมเลยนะห่อมาคุ้มค่าส่งเห็นในห่ออย่างนี้ใช่ไหม นี่นะครับที่ผมแกะไปคือมันซ้อนมา2ชั้นเนี่ยดูดิ แบบยาวยาวยาวมาก ใหญ่ยาวสุดๆนะครับ ก็ค่าส่ง100อ่ะก็คุ้มอ่ะบอกเลยครับว่า luckpim เดี๋ยวนี้ห่อแบบดีอ่ะดีสุดๆอ่ะมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับมันกลายเป็นรักแพงไปแล้วนะครับแต่ว่าความจริงก็พูดอย่างนั้นไม่ได้หรอกค่ายอื่นมันก็ราคานี้แหละครับพอมีแบบว่าพอมันหมดปัญหาเรื่องแรอะตอนนี้ผมก็มีปัญหาว่าแม่งออกช้าแพงเงี้ย คนเราก็จะมีปัญหาไปเรื่อยๆนะ สำหรับผมค่ายที่ผมไม่ค่อยรู้สึกปัญหาก็มีสยามอินเตอร์อ่ะมันก็มีเรื่องถูกเรื่องแพงแล้วมันก็ออกไวนะครับชอบนะ แต่ว่าพอมันอย่างนั้นอ่ะผมก็ไม่ได้ไปตามเท่าไหร่ไงเดี๋ยวพอเจอเรื่องชอบก็ซื้อที่เดียวอะไรเงี้ยนะครับดีกว่าสำหรับสยามนะแพ็คนี้นะครับมีตรงนี้ด้วยปึ๊บนี่ขบวนการกำมะลอนะครับมันก็จะเป็นเกี่ยวกับอะไรวะเกี่ยวกับอะไรเนี่ยผมลืมละอันนี้เป็นปก125แล้วเล่ม5นะครับในเมื่อเราลืมแล้วก็ขอข้ามนะอ่ะ100วันก่อนที่เธอจะจากไป100วันก่อนที่ถูกแล้วอ่านถูกอ่ะอันนี้ก็เล่ม29นะครับ30 29อ่ะ28ด้วยแฟนเช่านะครับดองคุณวายร้ายกับวันหยุดสบายๆของเขานะครับเล่ม4ก็ตัวร้ายที่วันหยุดก็ชิวๆนะครับนั่นแหละนี่มีการ์ดนะครับห้วงเหวลึกของเด็กหนุ่มปัจจุบันเล่มแล้วเล่ม5แล้วนะครับก็มันก็ค่อยๆออกนะครับเรื่องนี้ก็เหมือนกัน Ghost Girl นะครับเล่ม3ค่อยๆออกนะครับเรื่องนี้ก็ช้าอยู่ รักนุ่มฟูของคุณหนูเบลเซบับเล่ม4ความจริงผมรู้สึกอ่านมันก็ไม่ได้ต่อติดนะหลายๆเรื่องเลย luckpim ต่อไม่ติดจริงๆนะครับมีบางเรื่องที่แบบโอ้มาแล้วแบบว้าวมากอ่ะ มาอีกแพ็คนึงละผมบอกเลยนะ บับเบอร์เนี่ย เก็บไปใช้ได้อีกนานเลยเยอะเลยก็เล่มมันครบหรือเปล่าวะเริ่มไม่แน่ใจแล้วนะ ทำไมมันดูน้อยๆจังเดี๋ยวค่อยมานับกันอันนี้มีเมะนะครับเมื่อนักล่าเกมขยะท้าสู้ในเกมเทพนะครับก็ส่วนมังงะก็เล่ม8นะครับเมะก็มีก็ใครอยากรู้ว่าเกี่ยวกับอะไรไปลองดูก่อนก็ได้นะครับเหมือน เรื่องนี้จะทำปกเล่ม1ใหม่ซึ่งมันก็ทำให้ดึงดูดขึ้นนะครับเพราะผมจำได้ว่าเดี๋ยวผมเอาให้ดูเลยนี่ครับเห็นไหมเล่ม1อ่ะมันเป็นไก่นะครับซึ่งมันก็ดึงดูดคนน้อยนะมันดูไม่ค่อยเกมอะไรเงี้ยนะครับก็เขาก็ทำปกเล่ม1ใหม่มาว่าจะเป็นตัวเอกแล้วก็มีอันนี้เป็นอวตารในเกมเขานะครับมันเป็นหมวกอะไรเงี้ยเขาก็ทำเล่ม1ใหม่มันก็น่าหยิบขึ้นนะครับคือถ้าสมมติตอนเนี้ยมันมาเป็นลิขสิทธิ์ใหม่เล่ม1อ่ะแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยผมไม่ซื้อนะผมปล่อยอ่ะคือเมื่อก่อนผมกวาดไงตอนนี้คือปล่อยแน่นะครับไม่ซื้อแน่อันนี้ โอเคมันจะเป็นเล่มที่5นะครับก็คือผ่านไป10ปีก็กลายเป็นตำนานไปซะแล้วของเรื่องนั้นแหละที่ผมให้ดูไว้ก่อนหน้านี้แป๊บหนึ่งนะครับอ่ะกระบวนการกำมารอเล่ม6นะครับ เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นราชินีวัย15แล้วค่ะนะครับก็เล่ม2ยังไม่ได้อ่านเลยอ่ะเด็กหนุ่มม.ปลายเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แผนว่าจะปล่อยเหมือนกันนะครับ One Point นะครับก็เล่ม7แล้วก็คิดว่าน่าจะปล่อยนะครับแล้วก็1ห้อง2หัวใจอุ่นไอรักเล่ม3นะครับสุดท้ายโดนไล่ออกจากปาร์ตี้ผู้กล้านะครับจึงลองมาทำดินแดนที่ได้เงินมันอ่านยากจังอะผมชอบอ่านข้างปกมากกว่ามันอ่านง่ายกว่าโดนไล่ออกจากปาร์ตี้ผู้กล้าเพราะ skill นักปั้นหมดประโยชน์จึงลองมาทำดินแดนที่ได้เงินเลิกจ้างให้แข็งแกร่งดูนะครับก็คือเอาจริงๆนะตอนแรกเนี่ยที่ผมอ่านเนี่ยผมคาดหวังว่าจะเป็นแนวแบบว่าพระเอกโดนไล่ออกจากตี้ใช่ไหมพอโดนไล่ออกจากตี้เพราะว่ากับไร้ประโยชน์อะไรเงี้ยแต่เรื่องนี้ไม่ใช่นะครับคนที่ไล่ออกเขาไม่ได้อยากจะไล่นะแต่พอพระเอกอ่ะมันไปไม่ไหวจริงๆครับ skill นักปั้นมันเนี่ยมันก็สามารถปั้นเพื่อนได้อะไรเงี้ยแต่พอมันปั้นแล้วตัวเองมันไม่ได้แบบว่าตามได้ขนาดนั้นนะครับในเล่ม1นะส่วนเล่ม2ผมไม่รู้ว่ามันจะแบบเฉิดฉายเหมือนแบบเรื่องอื่นหรือเปล่าคือเรื่องอื่นเนี่ยพอโดนเตะออกจากปาร์ตี้ผู้กล้าอย่างเงี้ยเก่งเลยนะครับแบบโอ้กูแบบว่าเก่งเจ๋งเลยนะครับส่วนเรื่องนี้1เล่มยังไม่ได้เก่งเจ๋งนะเพราะเขาจะไปทำเป็นดินแดนเขาที่ได้มาเนี่ยคือเพื่อนเขาก็แบบว่าให้ดินแดนหนึ่งมานะครับให้แบบว่าพระเอกไปหลังจากออกปาร์ตี้นะครับส่วนเขาก็ไปในตี้เขาก็ไปทำ quest มังกรกันต่ออะไรเงี้ยระดับมังกรนะก็พระเอกก็ไม่ได้ไปด้วยนะครับก็หาพวกของใหม่นะครับสร้างดินแดนเงี้ยไม่ออกผจญภัยและประมาณนั้นนะครับสำหรับเรื่องนี้ก็อ่านเล่ม1จบก็ยังเฉยๆถ้าเทียบกับผู้กล้าเรื่องอื่นแต่ผมรู้สึกว่ามันดึงดูดยังไงก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมจะต้องลองอ่านเล่ม2แล้วถ้ามัน work ยังไงก็เดี๋ยวอาจจะมารีวิวให้ฟังกันนะครับโอเคสุดท้ายเรามานับเล่มกันดีกว่าผมจำได้ว่าผมซื้อไป27เล่มอันนี้5เราจะนับทีละ5นะ10 15ปุ๊บ20น่าจะครบแหละ25 26 27ใช่ครบโอเคหมดแล้วนะครับสำหรับ luckpim ในรอบนี้ก็ขอโทษนะครับที่หายไปนานคือ หลักๆคือฝึกงานด้วยนะครับส่วนหนึ่งส่วนสองคือไม่มีตังค์มาซื้อการ์ตูนแบบเหมือนช่วงแรกนะครับเพราะว่า ตอนแรกราคามันจะเท่าไหร่นะอันเนี้ย27เล่มประมาณ 2,600 นะครับมันก็ใช้ส่วนลดอะมันก็เลยตกถึงเล่มละไม่ถึง100นั่นแหละนะครับแต่ว่าถ้าจะไปซื้อแบบเมื่อก่อนที่แบบซื้อกว้านซื้อกว้านอะไรเงี้ยไม่ไหวนะครับเพราะว่าลิขสิทธิ์ใหม่อ่ะมัน125หมดแล้วไงแล้วก็เรื่องเก่าๆเนี่ยเขาก็เริ่มแบบเอาราคาที่สั่นออกแล้วก็เปลี่ยนเป็น100ใช่ไหมล่ะให้ดูเป็นตัวอย่างก็ได้เนี่ยอย่างเรื่องแฟนร้อยเห็นไหมเขาเอาราคาออกราคามันคือ125บาทนะครับซึ่งอย่างเล่มเนี้ยถ้าเราลดมามันก็เหลือประมาณ100 110นะครับตีเป็น110อะไรเงี้ยป่ะตีเล่มไอ้พวกนี้เล่มละ100นะครับก็ถ้าลดอย่างเงี้ยมันก็โอเคเราก็ยังพอซื้อไหวนะครับแต่ให้เราไปซื้อแบบเป็นมือหนึ่งมันไม่ใช่มันก็มือหนึ่งเหมือนกันแต่หมายถึงแบบซื้อแบบราคาหน้าร้านอย่างเงี้ยหนังสือไม่ไหวแล้วนะครับโชคดีที่ว่าอย่างluckpim เนี่ยเขาก็มาทำเป็น shop ตัวเองใน lazada ซึ่ง lazada เขาจะมี10 10 Mid Month Sale อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันช่วยลดได้เยอะงานหนังสือก็ลด10 เปอร์ใช่ไหมก็ซื้อ 3,000 ลด300อะไรเงี้ยแต่คราวนี้ของผมมัน 4,000 ใช่ไหม 4,000 ลดเอ้ย 3,000 ลด4ลด4ครึ่งอะไรเงี้ยนะครับมันก็ลดเยอะกว่านะครับแต่ว่าต่อให้ยังไงผมมองว่าไปงานแล้วไปเอาของแถมด้วยเนี่ย คุ้มกว่าเยอะนะครับมันมีปลอกมงปลอกหมอนขายสมมุติ 3,000 ใช่ไหม2บิล แยกกันก็ได้พวกปลอกหมอน2อันเงี้ยปลอกหมอนเอามาขายอันละ100อะมากกว่าส่วนลดแล้วใช่ป่ะพวกโปสการ์ดรวมๆกันอะขายไป400อะแบบของ6ชิ้นที่เป็นของแถมอะ400ก็รวมส่วนลดของมันอีก300ก็คุ้มแล้วนะครับสำหรับการไปงานหนังสือซึ่งผมก็ขอเลือกอยู่สบายอยู่บ้านชิลๆนะครับไม่ไปเบียดคนก่อนแล้วกันเดี๋ยวไว้ปีหน้าถ้าได้ไปก็จะถ่ายบรรยากาศมาให้ชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายไปอ่านแล้วบ๊ายบายทุกคน